Demo กันแล้วนะครับ ทีนี้ผมเนี่ยเรามีเวลากันเราเลิก 4 โมงใช่ไหม
อาจารย์ครับ อันนี้เขาทำกันแล้วครับ
เอาทำแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อเหรอ พร้อมนำเสนอ
พร้อมนำเสนอครับอาจารย์
โอเค
พอดีผมก็
ดีเลยฮะ
สอนไปด้วย แล้วก็เดินดูช่วยลองไปเลยครับผม
ลองไปเลยโอเคดีครับ
จะได้ไปด้วยกันทีเดียวนะครับ
อ่ะ งั้นถ้าอย่างนั้นผมถามเรียนถาม อยากถ้าเกิดผมให้ เตรียมนำเสนออีกสัก 10 นาทีเนี่ยพร้อมไหมฮะ แต่ละกลุ่มนำเสนอผลที่ได้สักกลุ่มละ2-3 นาทีได้ไหมครับ โอ้มันเยอะเลยใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ไม่เป็นไรเราเอาอย่างนี้เราไม่ต้องนำเสนอผลดีกว่า เรา reflection หรือเราอยากถาม ให้เราช่วยแก้ปัญหาเป็นจุดๆดีกว่าไอ้ผลไม่ต้องนำเสนอหรอก เออ ไม่ต้องนำเสนอ เออใช่ แต่ว่าให้เล่าให้ฟังว่าเวลาทำแล้วมีปัญหาอะไร
หรือ
กดแชร์ฮะ กดแชร์ตรงหัวมุมด้านขวาแล้วก็ส่ง อ๋อโอเค
<laughs> ครับผม
โอเค ถ้าอย่างนั้นนะครับ ทุกกลุ่มครับ งั้นขอความกรุณาทุกกลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมให้ใช้เวลาอีกสัก 10 นาทีนะครับ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยตอนแรก plan คือจะให้มานำเสนอ แต่ผมว่าไม่เอาดีกว่า ใช้ว่าให้แต่ละกลุ่มเนี่ย reflection ออกมานะครับว่าจากที่ลองทำไปแล้วเนี่ยคิดว่าติดตรงไหน อยากจะ brainstorm อยากจะถามอะไรเราอย่างนี้แล้วกันนะครับ อีก 10 นาทีนะครับ ระหว่างนี้เนี่ยเตรียมคำถามดูผลลัพธ์ของเรานะครับ แต่ว่าตอนก่อนจะถามเนี่ยจะขอให้เล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าท่านกำลังทำอะไรอยู่โอเคไหมแล้วท่านติดตรงไหนนะครับอ่ะโอเคครับ
อืมครับผม ได้ครับ
อีก 10 นาทีนะครับ 15:40 นาทีเราจะเริ่ม Q&A เริ่ม reflection กันนะครับ
เดี๋ยวผมลองทำสามเหลี่ยมให้ทางผอก่อนนะครับ
อีก 10 นาทีนะครับ อ๋อได้ได้สามเหลี่ยมนี่ผมจัดการให้เลยมา
ดูซิ
เข้า
ได้ครับอาจารย์ อันนี้เปิด ตัวใหม่นะครับ
เอาข้อมูลเดิม
เอาข้อมูลเดิม
ข้อมูลเดิมจากใน Perplexity ก็ได้
แต่ตัวนี้เป็นฟรีอยู่ไม่แน่ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดู
เอานี้เราใช้ฟรีอยู่เหรอ
ใช่เพราะ
แล้วแชทตัวนี้เป็นตัวสมัครปะ
อันนี้ฟรีครับ
แชทนี้ฟรีใช่ไหมได้ฟรีก็ทำได้สวยอะนะครับ ผมถ้าอย่างเงี้ยChat GPT สร้าง Future Triangle สวยกว่า นะครับ แต่อย่างนี้คือ prompt ก็คือว่าเวลาท่านวิเคราะห์ข้อมูลอะไรเสร็จแล้วเนี่ยขั้นที่ท่านจะใช้เขียน Future Triangle เนี่ย ขั้นนี้ใช่ไหมฮะ คือ ผมคิดว่าท่านต้อง treat อย่างนี้ ข้อมูลตรงนี้ที่ท่านมีเสร็จแล้วเนี่ย ข้อมูลตรง emerging issue ด้วยท่านรวมมาในเอกสารเดียวนะครับ รวมในเอกสารเดียว เอาเอกสารอัปโหลดเข้าไป นะครับ อัปโหลดเข้าไปใน ChatGPT ก็ได้นะครับ แล้วบอกว่าให้มัน summarize แล้วบอกว่า ให้ apply future triangle framework นะครับ to create นะ to create visualization อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วมันก็จะประมวลผลสิ่งเหล่านี้ออกมาอยู่ในรูปของ push weight แล้ว future มันก็ list ประเด็นออกมา แล้วมันก็จะ create ไอตัว future triangle ขึ้นมาให้นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าท่านต้องรวมข้อมูลเหล่านี้ให้อยู่ในรูปของเอกสารก่อนนะครับ แล้วก็อัปโหลดมันขึ้นไปนะครับ บอกมันให้ชัดเจนว่าให้ใช้ข้อมูลในเอกสารนี้นะครับ โอเคครับ หรือจากข้อมูลตรงนี้บอกให้มัน identify ให้ base จากข้อมูลนี้ให้มัน apply future triangle framework แล้วก็ identify push factor weight แล้วก็ pull out the future ขึ้นมานะครับ มันก็จะ list ให้ท่านออกมานะครับ แต่พอดีตรงนี้ผมไม่ได้เตรียมข้อมูลเอาไว้นะครับ แต่ว่าในหลักการก็คือท่าน ก็เอาข้อมูลอย่างเงี้ย อย่างข้อมูลตรงนี้เกิดจากการที่ช่วยให้มันสแกนประเด็นใช่ไหมข้อมูลตรงนี้ก็เกิดจากการสัมภาษณ์ เกิดจากผลการดำเนินงานก็เป็นข้อมูลที่ท่านมีอยู่แล้ว ข้อมูลจากแผนต่างๆ ก็ท่านก็มีอยู่แล้วถูกไหมครับ ตรงนี้ท่านก็สรุปแล้วก็ป้อนเข้าไป นะครับ จริงๆ ถ้ามีเอกสารนี้ก็ทำได้เลยนะ มี เนี่ยอย่างเงี้ยคือถ้าอย่างเงี้ยจริง ๆ แล้วมันก็ต้องสแกนก่อนนะครับ ก่อนจะให้มันใช้ apply triangle framework เนี่ยก็ต้องมีข้อมูลให้มันก่อนอะต้องป้อนให้มันนิดนึง หรือว่ามันต้องเริ่มต้นมาตั้งแต่ต้นนะครับ อันนี้เนี่ยเรา ตอนเราทำเนี่ยในแชทตัวเนี้ยเรา ทำเป็น scenario planning ไปแล้วเนาะ นะครับ แต่จริงๆผมว่าเริ่มแชทใหม่ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ เราก็ค่อยๆไล่มาทีละขั้นตั้งแต่ป้อนข้อมูลให้มัน identify push factor weight อะไรเงี้ยนะครับก็ผมว่าไม่น่าจะยากอะนะ <coughs> ตอนนี้ประเด็นคือไม่มีข้อมูลที่เตรียมมาอยู่ในมือเท่านั้นเองนะครับ เออมีไฟล์ไหมลองเข้ามาก็ได้ครับ เอาไฟล์ยุทธศาสตร์เก่าก็ได้ไหม ให้ผมหน่อย แล้วเดี๋ยวลองดูครับ เราก็ถามมันตรงๆเลยเนี่ยฮะบอกว่า ให้ apply future triangle framework analyze the file uploaded นะครับ มันก็สรุปออกมา pull of the future คืออะไรใช่ไหม push of the present คืออะไรใช่ไหม weight คืออะไร ใช่ไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกมันต่อบอกว่าให้ create เออ เนี่ยครับก็เดี๋ยวลองดูฮะแต่จากที่ดูเมื่อกี้ อ๋อ นี่ไง ถ้า Perplexity ไม่ค่อยเก่งในเรื่อง generate image ละ นะครับ มันแนะนำให้ใช้ตัวอื่นในการสร้าง image อาจจะต้องกลับไป ChatGPT นะครับ ใช่ฮะ โอเคครับแต่อย่างน้อยเราก็เห็นว่าเนี่ยฮะมันคำตอบของมันเนี่ย มันช่วยสรุป future triangle ให้เรา future triangle ให้เราเรียบร้อยละนะครับ ผมนี้ขึ้นอยู่กับ ข้อมูลที่ใส่เข้าไปอะนะครับ อย่างที่บอกคุยกันว่ามันอาจจะต้องเอาข้อมูลใน state scanning เนี่ยรวบรวมใส่ให้เป็นระบบก่อน แล้วค่อยให้มันดูจากข้อมูลตรงนี้แล้วค่อยสรุป future triangle ออกมา หรือทำ SWOT ก็ทำได้เหมือนกันครับ โอเคครับ อย่างนี้ฮะ เรามีเวลาอีกนิดหน่อย ผมอย่างนี้ได้ไหมครับ ผมขออนุญาตว่าเมื่อกี้เนี่ยที่ผมบอกว่าให้แต่ละกลุ่มเนี่ยเตรียมหน่อยนะครับว่าเรากำลังทำอะไรอยู่อธิบายสั้นๆ แล้วก็มีคำถามอะไร ติดขั้นตอนไหนเนี่ยครับเราแลกเปลี่ยนกันหน่อยเผื่อว่าผมจะพอแนะนำอะไรได้นะครับ ขออนุญาตเริ่มจากกลุ่ม ไหนดีฮะ กลุ่มหนึ่งเลยแล้วกันครับ เริ่มจากกลุ่มหนึ่งเลยนะฮะ เชิญครับ
ขออนุญาตค่ะตัวแทนกลุ่มหนึ่งได้ยินเนาะ
เรียนเชิญครับพี่เล็กครับ
กลุ่มหนึ่งนำเสนอแล้วนะคะทุกคน
ตบมือให้หน่อยนึงครับโอเค
อย่าลืมพวงมาลัย
โอ้โหกลุ่มนี้มีรูปสวยงามออกมาเลยอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวขอตามด้วยกลุ่มนี้เลยนะ เชิญกลุ่มหนึ่งครับ
กลุ่มหนึ่งนะคะเป็นด้านกฎหมายและวิชาการนะคะที่เราวิเคราะห์และจะสรุปสั้นๆเนาะว่าเรามีการวางแผนด้านของพัฒนางานด้านกฎหมายและวิชาการอย่างไรบ้างนะคะเราก็มีปัจจัยที่ขับเคลื่อนสำคัญที่เราเอามาใช้ในการ ขับเคลื่อนด้านกฎหมายและวิชาการนะคะมีเรื่องของการพัฒนาบุคลากรค่ะต้องมีนักกฎหมายนิติบัญญัติที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเขาก็จะใส่รายละเอียดมาให้ด้วยนะคะเป็นเรื่องแล้วก็เป็นเรื่องของการจัดการความรู้ด้วยนะคะความรู้ในเกี่ยวกับกระบวนการสำคัญในการพัฒนางานวิชาการและกฎหมายค่ะ แล้วก็การพัฒนาด้านทักษะดิจิตอลนะคะเขาก็บอกมาว่าเราต้องพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลของบุคลากรในรัฐสภาค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอกด้วยว่าในงานด้านกฎหมายวิชาการอ่ะยังจะต้องแบบ connect กับหน่วยงานภายนอก เพราะว่ากฎหมายมันใช้ทั้งประเทศนะคะ ก็จะมีผลกระทบทั่วไปทั่วประเทศเนาะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเป็นเรื่องของการพัฒนาระบบสารสนเทศด้านนิติบัญญัตินะคะ เราก็ต้องมีข้อมูลสารสนเทศเป็นแบบคล้ายๆ center ของประเทศไว้นะคะ ว่ากฎหมายเราส่งผลกระทบอะไรบ้าง
อืม
แล้วก็มีกฎหมายอยู่ในสถานะใดที่ใช้อยู่และสถานะกฎหมายที่มันเยอะเกินไปหรือเปล่า ประเด็นปัญหาอันหนึ่งที่เราเคยเจอเหมือนว่ากฎหมายเราเยอะจนไม่รู้ว่ากฎหมายในปัจจุบันมันถูกซ้ำซ้อนไหมมันมากเกินไปไหมและอีกประเด็นหนึ่งก็เรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย อันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งด้วยนะคะ
โอเคครับ ผมถามงี้ดีกว่าแล้วที่ลองใช้มาเนี่ย มีจุดไหนที่รู้สึกว่าอยากจะให้เรา อยากจะขอคำแนะนำเพิ่มเติมอยากจะคุยเพิ่มเติมไหมฮะว่าเอ๊ะเอาทำตรงจุดนี้ให้ advance ขึ้นได้ไหมทำยังไงดีอะไรเงี้ยครับ
มันก็จะมีว่าถ้าด้านกฎหมายวิชาการที่เราคุยกันเนาะก็จะมีประเด็นว่ากฎหมายที่เขาเหมือนว่าเราใช้พร้อมสกัดมาให้อ่ะมันจะเป็นในฝ่ายของบริหารมากกว่าเหมือนข้อมูลที่เราได้มาจะเป็นข้อมูลของฝ่ายบริหารมากกว่าที่เราจะมาเป็นแบบ scope ในมุมของนิติบัญญัติอะค่ะอันนี้ก็เป็นประเด็นปัญหาหนึ่งค่ะ
โอเคครับผม แล้วตรงนี้เท่าที่ดูแล้วเนี่ย ตอนที่เราทำเนี่ยเราคิดว่าเวลามัน generate อะไรออกมาเนี่ยตรงใจเราไหมหรือจริงเราต้อง train มันยังไงต้อง force ให้มันคิด ตรงจุดไหนเป็นพิเศษยังไงไหมฮะ
จริงๆต้องหลายจุดเลยอะค่ะ อันนี้มันใช้แบบเหมือนเป็นเพื่อนคุยเราได้แหละเหมือนที่อาจารย์บอกแหละค่ะเป็นเพื่อนคุยแหละเรารู้ว่าทิศทางมันเป็นประมาณนี้ใช้คำว่าประมาณนี้ แต่ถามว่าเราต้องใช้ข้อมูลในเชิงของประสบการณ์เอง แล้วก็คนในองค์กรเองที่จะมีประสบการณ์ในแต่ละด้านเนี้ยมาช่วยเป็นแบบว่าดูว่าเฮ้ยความเป็นไปได้หรือความที่มันจะเหมาะสมกับองค์กรบริบทของเราจริงๆน่ะมันควรจะไปยังไงกันแน่
อืม ครับ
แล้วเริ่มต้นยังไงตั้งแต่ตอนเนี้ยคือมันก็ยังใช้เหมือนว่าข้อมูลในอดีตมาดูอยู่ด้วยประกอบกันในมุมเล็กนะคะ
ครับ
ก็อยากจะใช้ฐานข้อมูลเดิมด้วยกับ forecast ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ foresight ด้วยมาใช้ประกอบกันในมุมของเล็กนะคะเลยยังไม่กล้าที่จะใช้
โอเคครับ
foresight แบบ 100% อันนี้ยอมรับนะคะ จริงๆแล้ว foresight มันดี แต่ว่าอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เอามาช่วยอะค่ะ
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับตบมือหน่อยนะครับ แล้วตรงนี้กระบวนการที่ใช้เมื่อกี้กระบวนการเป็น scenario planning หรือใช้วิธีการทำ scanning ยังไงนะครับ ที่กลุ่มหนึ่งทำ
Scenario
เราใช้ scenario planning ใช่ไหมฮะโอเคครับเราก็จะใช้ prompt ที่เป็นอยู่ใน demo ที่แสดงให้ดูเป็นหลักนะครับโอเคขอบคุณครับกลุ่ม2เนี่ยเข้าใจว่าท่านผอ.จะใช้ตัว Future Triangle ใช่ไหมฮะเห็นเมื่อกี้เห็นมี Future Triangle แบบสวยๆมาใช่ไหม โอเคฮะ งั้นเชิญฮะขอเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าทำอะไรอยู่นะฮะตอนนี้แล้วได้ผลลัพธ์ยังไงเอาสั้นๆพอ
เอา Future Triangle ใช่ไหมคะ อาลูก
อันนี้ใช้อะไรฮะใช้ Chat GPT หรือใช้ตัวไหนนะฮะใช้ Chat GPT ใช่ไหมฮะ
ใช้ Chat GPT ค่ะ จริงๆ อยากจะโชว์ให้ดูมากเลยนะคะ แต่ว่ามัน
เดินเลยเดินโชว์เลย
<laughs> อ๋อ เดี๋ยวส่งเข้าสำนักให้นะคะทุกคน <laughs> คือสำหรับกลุ่ม2นะคะ จะเรื่องของประชาธิปไตยและการมีส่วนร่วมนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็ได้ ทำตั้งแต่step แรกนะคะ เราก็ได้มีการแบบว่าใส่ คิด คัดเลือก Driving Force ค่ะ Driving Force ที่เราคัดเลือกมาค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของการสื่อสารโดยใช้ดิจิทัล โดยเราเห็นว่าการพัฒนาการสื่อสาร ไปสู่ประชาชนอย่างเงี้ยค่ะ โดยใช้ดิจิทัลก็เหมาะกับยุคสมัยดีนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง Driving Force ที่เราเลือกมาค่ะ ก็คือในด้านของการเปิดเผยข้อมูลให้โปร่งใสให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลการทำงานของวุฒิสภาได้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลือก Driving Force มา 2 อย่างค่ะ แล้วก็ พอได้ Driving Force ทั้ง 2 ตัวมาแล้วนะคะ แล้วก็ทำมาสร้าง Matrix อะค่ะ Matrix เนี่ยแกน 1 แกน2เนี่ยค่ะเขาก็จะเอาในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีและการสื่อสารดิจิทัลในด้านประชาธิปไตยนะคะมา คิดออกแบบกับแกน 2 คือการพัฒนาความโปร่งใสและการตรวจสอบได้ของวุฒิสภานะคะ
ครับ
ซึ่งก็ออกมาเป็นสถานการณ์ ก็จะมีทั้งเทคโนโลยีสูง การตรวจสอบต่ำเทคโนโลยีต่ำการตรวจสอบสูงอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีสถานการณ์ให้เลือกก็
อืม
ทำให้ในมุมของนักวิเคราะห์เองอะค่ะก็ทำให้เราเห็นครอบคลุมมากขึ้นนะคะว่าถ้าสถานการณ์ขององค์กรเนี่ยเป็นแบบนี้ แล้วเราจะต้องออกมาเป็นกลยุทธ์ยังไงต่อไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีมุมมองมากขึ้นนะคะ
อืม
ก็อย่างเช่นสถานการณ์ที่หนึ่งเนี่ยการมีส่วนร่วมของความโปร่งใสเนี่ยสูง เทคโนโลยีสูงเนี่ยก็จะเป็นสถานการณ์ที่ดีที่สุด
ครับ อันนี้ผมถามนิดนึงอันนี้ก็คือตอนแรกเนี่ยเราวิเคราะห์เนี่ยเรายังใช้ไอตัว
ของเราค่ะ
scenario planning อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ เราทำ scenario เป็นขั้นๆตามที่เราหารือกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเราเอา future triangle เนี่ยตอนที่เราลองทำ
ค่ะ
future triangle เนี่ยเราเอามาใช้ในขั้นไหนนะครับ
เอามาใช้ในขั้นสุดท้ายหลังจากที่ได้ทั้งหมดมาค่ะ แล้วก็ให้ AI เนี่ยช่วยสรุปผลวิเคราะห์ ตัวที่เราเนี่ยทำ step มาทั้ง 3 step มาค่ะ แล้วก็มาให้วิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็ออกมาให้เป็น Future Triangle อะค่ะซึ่งตัว
โอเคครับ
Future Triangle อะค่ะ มันก็จะออกมาเป็นรูปภาพที่แบบ สวยงามนะคะ ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับตัวที่อาจารย์ให้ดูตอนแรกของหน่วยงานทหารนะคะ มันก็จะมีเลยว่า digital technology ต่ำมี barrier อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีแบบรูปอธิบายมาให้อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย digital
ครับ
democracy platform อะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะมีแบบอย่างเงี้ยมาให้
คือผมอะ พอฟัง step แล้วเนี่ย อันเนี้ย Future Triangle มันเข้ามา หลังจากที่เราให้มัน suggest
ค่ะ
นโยบายแล้วใช่ไหมโอเค
ใช่
ผมคิดว่าตรงเนี้ย ChatGPT มันชอบเอาใจเรา จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเกิดผมเนี่ยดู step แล้วเนี่ย Future Triangle มันอาจจะไม่ได้มาขั้นนี้ มันต้องมาขั้นที่เราวิเคราะห์ข้อมูล
อ๋อใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
นะครับ แล้วให้มันสรุปมาเป็น pull of the future อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
weight of the present อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้มันสรุปออกมาอย่างนั้นก่อน แล้วจากตรงนั้นอ่ะแล้วเราค่อยบอกให้มัน สร้าง visualization
อ๋อ
ขั้นนั้นมานะครับ พอมันมาขั้นหลังอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม ChatGPT มันจะอย่างเงี้ยมันจะเอาใจเรา มันไม่รู้หรอกว่า step ที่มาที่ไปอ่ะมันใช้ได้ไหมนะครับ แต่เนี่ยมันก็เอาสิ่งที่มันมีเอา keyword ต่างๆ มาสร้างเป็นรูป แล้วมันก็เอา
ค่ะ
future triangle แปะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ได้ผลลัพธ์ออกมาใช้ได้เออนะแต่จริงๆ ผมว่า caution นิดนึง
แต่ถ้าสลับ step ไปกลับไปตรงให้ไปทำ Future Triangle ก่อนใน step ที่ 3
ครับ
ก่อนที่จะออกมารวมสรุปทั้งหมดเนี่ย ก็อันเนี้ยน่าจะใช้ได้ดีกว่านี้
ใช่ฮะเราก็อาจจะบอกว่า apply future triangle framework อะไรเงี้ย
ค่ะ
to analyze data อันนี้ก็ว่าไปนะครับ แล้วเราก็โยน
ค่ะ
data upload ขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ประเด็นหนึ่งที่อาจจะเหมือนเป็นข้อที่จำกัดนิดนึงคือถ้าไม่ได้login ในตัวเนี้ยค่ะ มันก็จะไม่สามารถที่จะทำตัวภาพ
ครับ
generate ภาพออกมาได้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เมื่อกี้ก็เลยไม่ได้ทำในขั้นตอนนั้น มาทำตอนที่แบบทุกอย่างเสร็จแล้วแล้วเอาไฟล์ลงไป
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบติดนิดนึง
แต่ผมจะบอกว่า ทำได้ขนาดนี้จริงๆก็ advance มากแล้วนะฮะ คือ
เก่งมาก
มีการ apply อ่ะมีการ apply demo มีการ
ค่ะ
apply ตัว demonstration ที่เราทำให้นะครับ แล้วก็ ผม encourage ว่ากลับบ้านไปลองพลิกแพลงดูแต่ละขั้นน่ะนะครับ เออจะเราไอ้ prompt ที่ให้ไปมันไม่ได้ prompt ที่ตายตัวเนาะผมว่าเราลองเล่นกับมันเลยนะครับ เผลอๆเนี่ยผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมันน่าจะดีกว่าที่เรา demonstrate ให้ดูนะครับตบมือให้กลุ่มนี้หน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ ขออนุญาตไปกลุ่ม 3 ครับ หรือกลุ่ม 4 ต้องการก่อน เราคุยกันน้อยมากเลยนะกลุ่ม 3 กลุ่ม 4 เนี่ย ใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาขอกลุ่ม 4 เขาขอยกมือก่อน
ใครเอ่ย ฮัลโหลครับ กลุ่มสี่ก็
แนะนำตัวนิดนะฮะ
ชื่อธนากรน้องธรรมครับ
ครับโอเคครับ
โอเค กลุ่มสี่จะเป็นเรื่องของการพัฒนาบุคลากรนะครับ
อ่า
ของเราจะมี Driving Force 2 ตัวก็คือการบูรณาการนวัตกรรม
โอเคอันนี้ก็ยังใช้ scenario planning ใช่ไหมโอเคครับ
ใช่ครับเป็น Scenario Planning ก็เป็นการนำ การบูรณาการนวัตกรรมเป็น Driving Force 1
เดี๋ยวก่อนมีอะไรโชว์เขาไหมส่งไปในกลุ่มหน่อยสิ
ไม่มีนะครับ
<laughs> มีเนี่ยผมเห็นอยู่นะแต่ไม่ได้โชว์เล่าต่อเลยครับ
อ๋อ
โอเค
ก็จะมี
เล่าก่อนนี่อันนี้กลุ่มนี้ก็มี Future Triangle เหมือนกันนะ
ใช่ครับ แต่ว่าลองเอาแผนยุทธศาสตร์ของสำนักงานนะครับ มาทำแผน
อ๋อโอเคเอาแผนยุทธศาสตร์
ลองเอาเอง ใช่
ใส่เข้าไป
ใช่
แล้วให้มัน generate Future Triangle ขึ้นมาขอดูผลลัพธ์หน่อยสิ
คือตอนมันมีผลลัพธ์ตอนแรกอ่ะผมลองให้เขาศึกษาจากอินเทอร์เน็ตก่อนที่เราจะยัดข้อมูลให้
อืม
แล้วทีเนี้ยมันได้มาเป็นแบบนี้ ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ถูกต้อง ผมก็เลยลอง ดาวน์โหลด แผนยุทธศาสตร์ของสำนักงานนะครับ มาอัปโหลด แล้วก็ให้เขาลองทำ Future Triangle ใหม่ ทีเนี้ยมันก็เลยออกมาเป็นตัวนี้
เรียนเชิญท่านผอ.ครับ แล้วเราว่าไงเราว่าถูกต้องไหม
ผมก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ ผมก็เลยบอกว่าขอแบบนี้อีก
อืม
แต่ขออ่านง่ายกว่านี้หน่อย เพราะว่าผมอยากรู้ว่าถ้า
อืม
อ่านทั้งหมดแล้วอ่ะมันข้อมูลอ่ะมันจะถูกต้องมากแค่ไหน มันก็เลยออกเป็นอันนี้แล้วมันหมดเวลาก่อนก็เลยยังไม่ได้ทำต่อ
ครับ ครับ เนี่ยคือผมเนี่ยผมอย่างที่ผมบอกผมคิดว่า future ผมคิดว่าไอตัว ChatGPT มันเอาใจเราอะ ผมคิดว่าถ้าจะทำให้มันใช้ได้จริงๆเนี่ย เราต้องเข้าใจ หลักการของ Future Triangle ก่อนเนาะให้ได้ข้อมูลที่เรารู้สึกว่ามันใช้ได้จริงๆก่อนแล้วก่อนที่จะให้มัน generate ไอตัว visualization ออกมานะครับไม่งั้นก็ออกมาอย่างเงี้ยผมดูแล้วผมสำหรับผมไม่เข้าใจ logic เลยกับในภาพนี้
ใช่
ครับ
อืม
ครับ แต่ระวังเขาส่งต่อกันนะส่งต่อเดี๋ยว <laughs> ใช่
ใช่
ระวังนะ
เพราะข้อมูลมันยังไม่ ตอนแรกอะครับ คือDriving Force 2ของผมอะมัน เรา คุยกันเรื่องของ การคาดหวังของประชาชนที่มีส่วนร่วม แล้วทีเนี้ยพอ ลองให้ ChatGPT มัน generate ข้อมูลออกมาแล้วอ่ะมันผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อย ยังเหมือนมันยังไปมันยังไม่ค่อยตรง
ครับ
กับมันไม่ค่อยสอดคล้องกับ Driving Force 1
ครับนี่แหละเหตุผลที่เราต้อง
ก็เลยลองให้เขาแบบ
train มันอ่ะ
ใช่ผมก็เลยลองให้เขาปรับปรุงดูทีเนี้ยเขาเลย เสนอหัวข้อมาเป็นนวัตกรรมผมก็เลยลองเปลี่ยนเป็นนวัตกรรมดูก็เล
อืม
ยลองใช้ตัวของ นวัตกรรม
ครับ
เอาเข้ามา
ใครเสนอมา
ChatGPT ครับ
Machine ทีมเสนอมาอ๋อ
ใช่ครับ ก็เลยเปลี่ยนหัวเอ้ยเปลี่ยน Driving Force 2เป็น นวัตกรรมครับ
อืมครับ
มันก็เลย
ก็นี่แหละนะฮะ
ได้ออกมาเป็น
มันก็ suggest อะไรบางอย่างมาเราก็ลองดูนะฮะไม่ make sense ก็อย่าไปเชื่อมันก็ train มันใหม่นะครับ
ใช่
ครับ
แต่ช่วงแรกก็จะมีแบบข้อมูลที่หรือภาษาที่แบบค่อนข้างงงแบบว่าจะมีคำแบบ สภาวะชะงักงันอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะก็เลยลองให้เขาปรับปรุงคำพูดดูเรื่อยๆ
ครับ
จนสุดท้ายได้มาเป็นสถานการณ์ล้าหลังอะไรแบบเนี้ยครับ
อืมอืม
เราก็ต้องค่อยๆ train ค่อยๆบอกเขา
ครับ ฮะ
ก็อย่างที่อาจารย์บอกครับมันไม่สามารถเชื่อได้100%
ครับ95 80 90%นะเชื่อไม่ได้หรอกนะครับ
ใช่เนี่ยฮะโซนชะงักงันอะไรเงี้ย มันก็
โอเค stagnation นะมันภาษาอังกฤษนะเออ
ใช่ครับ stagnation
โอเคครับอ่ะตบมือให้กลุ่ม3หน่อยนะครับให้กลุ่ม4ใช่ไหมกลุ่ม4ครับกลุ่มสุดท้ายครับขอเชิญกลุ่ม3หน่อยครับ อ่ะขอไมค์หน่อยครับ
ค่ะขออนุญาตค่ะกลุ่ม
กลุ่มนี้เนี่ยเราเนื่องจากเรา demonstration โดยใช้หัวข้อของกลุ่มนี้ไปแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราคาดหวังอะไร advance กว่านั้น
เนี่ยแหละค่ะที่จะบอก
นะ
<laughs> ว่าอย่าคาดหวังค่ะแต่ว่ามุมมองที่จะแชร์ก็คือเราลองใช้ตัว Gemini อาจารย์ใช้ ChatGPT ใช่ไหมคะ
เราใช้ Perplexity
อ๋อ
ครับ
เราก็เลยลองใช้ตัว ChatGPT กับ Gemini เพื่อเป็นการ
ครับ
cross check ข้อมูลกันค่ะทีนี้ก็ได้มุมมอง
เออ จริงๆอันนี้ผมโน้ตตรงนี้จริงๆเนี้ยน่าสนใจ
ค่ะ
นะถ้าเราคุย กับ Perplexity เสร็จแล้วอาจจะลองคุยกับอันอื่นดูมันเก่งไม่เหมือนกันเมื่อกี้เราใช้ Perplexity สร้าง Future Track สร้างไม่ได้แต่
อืม
ChatGPT
อืม
เอาใจเรามากเลย
อืม
ถามอะไรไปมันก็สร้างออกมาหมดเลยให้ข้อมูลอะไรมันก็สร้างมาหมดเลย
อืม ค่ะ
นะครับอ่ะเพราะนั้น cross check อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะก็ถ้า cross check ก็
เพราะว่าแต่เบื้องหลังมันคือเราไม่รู้ไงว่าไอตัว Gen AI แต่ละตัวมันไปกวาดข้อมูลอะไรมาตอบเราใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่เรามั่นใจไม่ได้ผมรู้ว่าอย่าไปเชื่อมันนะ
อืม อืม อืม
แต่ถ้าเราค่อยๆ train มันนะมันจะรู้แล้วว่ามันจะไปกวาดข้อมูลอะไรมาตอบเรา
อืม
เราจะค่อยๆ train มันค่อยๆบอกให้มัน scope ตรงนี้มันโฟกัสตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเด็ก
อืม
ที่จากเด็ก3ขวบพูดเก่งมากลายเป็นเด็กแบบ4ขวบ5ขวบขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่ะเชิญต่อเลยครับ
อีกอันหนึ่งก็คือเราเปลี่ยน keyword เนาะพี่กัดเนาะพี่ก็ใช้คำว่า Thai legislative ใช่ไหมคะ
Thai Legislative
ให้มันโฟกัสขึ้นอีก
ครับ
wording หนึ่งอะค่ะ
อืม
แล้วก็ข้อมูลที่ทางGemini เขาโฟกัสส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องดิจิทัลที่เพิ่มขึ้นมาจากของที่อาจารย์ search มา อย่างเช่นมีข้อเสนอเรื่องบล็อกเชนอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมครับ
เรื่องAI เรื่อง NLP อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะได้ข้อมูลที่แตกต่างที่เราน่าจะมาประกอบการตัดสินใจได้อีกมุมหนึ่งเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าข้อมูลในโดยส่วนตัวที่อยากได้เพิ่มก็จะเป็นเรื่องของข้อมูลเชิงเปรียบเทียบ benchmark กับหน่วยงานที่ เป็น best practice อะไรเงี้ยค่ะ อย่างหน่วยงานนิติบัญญัติของเราก็จะมีแค่สผสว เราอาจจะเปรียบเทียบกับต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ
ในต่างประเทศครับเห็นด้วยครับนะ
การมีอะไรเสริม
อันนี้ผมว่าเรา force มันได้เผลอๆชี้เป้าให้มันหรืออัปโหลดข้อมูลไปเลยแล้วให้มันแล้ว train ให้มันเทียบวิเคราะห์ออกมานะครับ โดยบอก framework ให้มันด้วยนะไม่งั้นมันวิเคราะห์ตามสไตล์มันใช่ไหมวิเคราะห์พื้นฐานง่ายๆเราบอกว่าใช้ framework นี้วิเคราะห์เปรียบเทียบ ระหว่างอะไรกับอะไรครับทำได้ครับ โอ้ขอบคุณมากครับตบมือหน่อยครับ เนี่ยจริงๆเนี่ยสิ่งที่ผม คาดหวังนะ เรียนกันวันนี้ไปเนี่ยเราก็จะได้พื้นฐานกันไปแต่ว่าอีก step หนึ่งก็คือต้องทำอย่างนี้แหละครับทดลองไปเรื่อยๆอย่างกลุ่มนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับกลุ่ม3ตัวอย่างที่ดีมากที่1 cross check 2เราเห็นจุดอ่อนของมันนะแล้วเราก็พยายามจะบอกว่าเราทำยังไงให้มัน deliver ผลที่เราพึงพอใจมากขึ้นเนี่ยแหละครับมันจะเข้าสู่กระบวนการที่ผมบอกว่า ต้อง train มันนะครับอ่ะขอบคุณมากทุกท่านนะครับ ปั้มมีอะไรเสริมไหม สุดท้ายเชิญครับมีไหม
ก็ ขออนุญาตพอดีในสไลด์ครับผมจะแนบเทคนิคการใช้
อืม
เบื้องต้นไว้อยู่หน้าท้าย
ตอบได้เลยอ่ะ
ๆครับผมจะแนบเทคนิคเบื้องต้นนะครับในการเขียน prompt แล้วก็ในการทำงานกับ Chat GPT หรือว่า AI อื่นๆนะครับ ไว้ด้านท้ายอยากให้ลองศึกษาดู แล้วก็ ผมเชื่อว่าในปีหน้านะครับเทคโนโลยี AI มันก็จะผสานกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มันกำลังจะพัฒนาขึ้นเนาะควอนตัมคอมพิวเตอร์นะครับ agentic นะครับ AI รวมถึงอีกไม่นานตอนนี้เทรนด์มันกำลังจะไปแล้วว่าจะเอา AI ไปควบคุมหุ่นยนต์ที่ใช้ทำงานจริงๆนะครับในบ้านในโรงพยาบาลในอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนครับว่าทุกอย่าง มันจะเร็วขึ้นกว่าเดิมอีกเป็นเท่าตัว ใครที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าบ้านเรามันเปลี่ยนไปเร็วแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะเร็วขึ้นไปอีกนะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนคุ้นชินกับตรงนี้นะครับผมเอง ก็สารภาพว่าก็ไม่ได้เก่งเรื่องเทคโนโลยีหรือว่าเรื่อง AI เรื่องอะไรเท่าไหร่เลยแต่ว่าพอถึงเวลาที่มันจะต้องใช้งานก็ต้องพยายามอยู่กับมันให้ได้แล้วก็พัฒนาไปกับมันให้ได้ครับลองดูครับลองศึกษาดูยังมีอีกหลายแง่มุมที่ผมไม่ได้ใส่มาในวันนี้นะครับอยู่ที่พวกเราจะลองใช้ดูแล้วก็ลองปรับกับการทำงานของเราครับขอบคุณมากครับผม
โอเคครับ ผมฝากนิดนึงฮะ ตรงเนี้ย พอเวลาเราได้โครงการได้ action plan แล้วใช่ไหม ผมคิดว่าถ้าใคร train มัน ให้ทำ 5 year roadmap ออกมาได้แล้วเนี่ย แชร์ส่งกันมาดูหน่อยนะฮะ ตรงเนี้ยผมก็พยายาม train มันอยู่เหมือนกันนะฮะ ให้มันเขียน5 year roadmap ออกมาเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมว่าไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงเลยนะครับ ปัจจุบันนี้สิ่งที่ผมทำเนี่ย ผมก็ให้มัน suggest แต่ละอะไรอะแต่ละโปรแกรมออกมาให้เป็น five year roadmap ใช่ไหม ผมว่าทำได้ เพียงแต่ผมอยากจะหาขั้นตอนหา prompt ที่มัน ใส่ prompt เข้าไปแต่ละขั้นแต่ละขั้นแล้วออกมาเป็น roadmap ที่มันเชื่อมโยงกิจกรรมต่างๆ ให้เราเห็นได้เลย ปัจจุบันผมยังทำไม่สำเร็จนะ แต่ผมคิดว่าถ้าใครทำสำเร็จก็แชร์กันมานะครับ ผมก็จะมาขอนั่งเรียนด้วยละทีนี้นะครับนะเหมือนกันตรงเนี้ยเวลาทำ emerging issue เนี่ยเห็นไหมที่ผมโชว์ของ future platform ไม่เห็นเป็นเรดาร์ใช่ไหม เหมือนกัน เวลาผมบอกให้Gen AI มัน generate ออกมา มันก็ไม่ได้อย่างใจผมเท่าไหร่นะ แต่ผมคิดว่าอย่าไปยึดติดกับรูปแบบว่ามันจะต้องเป็นวงกลมเสมอไป เอาเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็ได้ หรือเราอัปโหลดรูปให้มันเรียนรู้อยู่ตรงนี้นะ แล้วเราก็บอกให้มันimitate ตรงเนี้ยนำเสนอ result ตรงเนี้ยแต่ว่า imitate format แบบเนี้ยอะไรเงี้ยนะครับ ลองดูนะครับ นะใครมีความ advance ก้าวหน้าอะไรใหม่ๆเนี่ยนะครับ ก็ชวนผมกลับมาอีกนะ ผมจะมาขอเรียนบ้างละคราวนี้นะครับ ก็ยังไงยินดีมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสมา เจอกับอะไรนะกองสำนักนโยบายและแผนนะครับ ก็ หวังว่าโอกาสหน้าจะมีโอกาสได้เจอกันอีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ